สวัสดีครับผม วันนี้พาชม งานที่อู่กันบ้างนะครับ All New นะครับจัดช่วงล่างถุงลมชุดใหญ่นะครับ9วาล์ว digital control ด้วยนะครับ นี่คันนี้มาไกลจากศรีสะเกษ ติดตั้งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ช่วงล่างถุงลม หน้าหลังเลย นะครับ ถุงใหญ่สายไฮดรอลิกนะครับ ตั้ง เนียนๆกริบๆครับ9วาล์วนะครับ9วาล์ว2ปั๊มนะครับปั๊ม2ตัวครับ ถังสแตนเลสนะครับ วาล์วทิ้งน้ำออโต้ คันนี้ไม่ได้เว้าชัดซีนะครับไม่เว้าไม่ผ่านะครับ นี่มีแป้นสแลกด้วยนะครับ ไม่เว้าไม่ผ่า เดิมๆเลยนะครับแบบเตี้ย เตี้ยแบบไม่เว้านะครับก็ได้เหมือนกัน นะครับ คันนี้มีโช้คหลัง Profender มาแล้วด้วย นะครับก็ ลงตัวเลยนี่ถุงลมแบรนด์แอริกเรา ครับ คันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยว กำลังจะ เก็บงานนะครับไล่เช็คระบบนะครับ เช็คงานเก็บงาน เช็คล้อน็อตล้อแน่นไหม นะครับดูสายดู รายละเอียดต่างๆนะครับ นี่ถ้าไม่เว้าก็จะลงได้ประมาณนี้นะครับคันนี้120 120ยาง245 45นะครับ20ครับ ก็จะลงได้ประมาณนี้ นะครับแต่ข้างหน้าลงได้เยอะนะครับข้างหน้าไม่ได้ติดอะไร นะครับ ข้างหลังก็จะลงได้ประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ก็จะ แชสซี ถึงกับ ลงมาโดนกับเพลาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็นั่งแล้วนะครับนี่ นะครับ นั่งแล้วตรงนี้ครับเพลา ชนกับพื้นด้านบนแล้วนะครับ ตรงนี้ยังไม่โดนเท่าไหร่แต่ว่าตรงนี้โดนก่อนนะครับ อันนี้คือเตี้ยสุดที่ไม่เว้านะครับ ที่ไม่เว้านะครับบางคันที่เตี้ยเยอะก็จะต้องตัดตรงนี้ ตรงนี้ ผ่าพื้นตรงนี้นะครับที่ลงมาเตี้ยเยอะๆนะครับ แต่ถ้า ไม่ผ่าไม่เว้าก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็กำลังดีนะครับก็โอเคกำลังดี นะครับไม่เตี้ยมากจนเกินไปนะครับกำลังดี ครับ เพราะว่าถ้าจะเตี้ยเยอะกว่านี้มันต้องตัดนะครับนี่มันสุดแล้วนะครับ limit มันมีประมาณนี้นะครับมันลงได้มากกว่านี้ไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คันนี้อยู่ ศรีสะเกษนะครับถุงใหญ่สายไฮดรอลิกนี่ ช่วงล่างถุงลมนะครับจัด พร้อมกับโช้ค Profender จริงๆลูกค้าใส่โช้ค Profender มาก่อนแล้วนะครับ ปรับ8ระดับ ติดตั้งอยู่ใต้ท้องทั้งหมดเลยไม่ต้องอยู่ข้างบนตัวรถนะครับก็ เรียบร้อยสวยงามนะครับ งานเนียนๆเก็บงานเรียบร้อยแบบนี้นะครับนี่ ครับเรียบร้อยทุกจุดเลย นี่เรากำลังตรวจเช็คนะครับ ไล่เช็คระบบนะครับเดี๋ยวพี่ลูกค้า กำลังมารับรถนะครับกำลังมารับรถก็ ถ่ายคลิปไว้ให้ชม นะครับมี FC บอกว่าไม่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยถ่ายคลิปลง YouTube เลย นะครับเนื่องจาก มันต้องมีเวลาตัดต่อนะครับถ่ายลง YouTube เนี่ยมัน ถ่ายน้อยก็ไม่ได้ถ้าถ่ายลงช่องอื่น คลิปสั้นๆเนี่ยมันก็แป๊บเดียวนะครับแต่ถ่ายลง YouTube ก็ต้องมีเวลาอธิบาย นะครับ คันนี้เป็นล้อเจาะนะครับล้อเจาะ บางคนล้อเจาะคืออะไรก็คือ ล้อสเปคอื่นนะครับน่าจะเป็นของเดิมเนี่ยเป็น6รู139ทีนี้เขาก็เชื่อมปิด รูเดิมของตัวแม็ก แล้วก็เจาะใหม่ให้มันเป็น130 1 2 3 4 5 6อันนี้6รู130แต่ถ้าจะเป็นรุ่นคอมพิวเตอร์มันจะเป็น6รู139นะครับ ตัวนู้นนะครับเป็น6รู139นะครับ รุ่นใหม่ All New รุ่นใหม่เป็น6รู130ก็คือรัศมี เนี่ยมันจะแคบลงมานะครับซึ่งมันก็จะหาล้อที่สวยๆใส่ยากนิดนึง นะครับ แต่ก็มีบางร้านเขาทำแบบนี้นะครับ เขาทำล้อ ทำแม็กเนี่ยให้มันเข้ากับ หน้าแปลนเดิมของรถตู้ก็ดีเหมือนกันครับก็นี่ก็ บางคนไม่อยากแปลงดุมอย่างเงี้ยนะครับก็ใส่แบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน นะครับ ใช้ได้เหมือนกันครับ อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับที่ เผื่อเพื่อนๆสนใจที่จะหาล้อมาใส่ก็ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ นะครับ คันนี้ เดี๋ยวจะตัดเป็นอีกคลิปหนึ่งให้ชมนะครับคันนี้ก็เสร็จแล้วเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วเหมือนกันคันนี้เป็นหัวจรวดนะครับ ช่วงล่างถุงลมหน้าหลังเลย5วาล์ว คันนี้9วาล์ว คันนี้5วาล์ว นะครับ5วาล์ว นี่ หล่อไหม นะครับเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ชม นะครับเดี๋ยวเอาคันนี้ก่อนเพราะว่าคันนี้ลูกค้ากำลังมารับรถ นะครับ บินมาจากศรีสะเกษนะครับ พี่เจ้าของไม่ได้มาเองนะครับให้ทีมงาน บินมารับรถนะครับ จริงๆ พี่เจ้าของชวนไปขึ้นบ้านใหม่ที่ศรีสะเกษนะครับ ก็ พี่แกบอกช้าไปนิดนึงนะครับไม่งั้นผมขับรถไปให้ก็ได้ นะครับขับรถไปให้ที่ศรีสะเกษก็ได้แล้วผมก็นั่งเครื่องบินกลับก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่พอดีติดงานที่ นี่แล้วก็เลยปลีกตัวไปไม่ได้นะครับ เสียดายจัง นะครับ นี่ข้างหน้านะครับ245 45 20นะครับ ก็ลงมาได้ประมาณนี้นะครับนี่ ลงมาได้ประมาณนี้จริงๆถ้ายางดึงนะครับมันสามารถลงได้ถึงนี้เลย นะครับนี่ถึงนี่เลยนะครับ120นะ ใกล้ๆขอบแม็กเลย แต่ของอาร์มสไตล์น่าจะถึงขอบแม็กด้วยซ้ำไป นะครับ มันสามารถเซตให้ได้ลงมาเตี้ยได้อีกนะครับแต่ว่าอันนี้ข้างหลังเราไม่ได้เว้า พอไม่ได้เว้าปุ๊บข้างหน้าจะเอาลงเตี้ย เยอะกว่าข้างหลังมันก็จะแลดูหลอกๆเวลายกลมวิ่งมันก็จะ ไม่ balance กัน นะครับ หล่อไหมหล่อไหมนะครับ แปลงหน้ามาเจตตี้มาแล้วเรียบร้อยนี่ นะครับไฟหน้า กระจังหน้ามาเจตตี้นะครับชุดนี้ก็เป็นแสนนะครับ โอ้มีกล้องด้วยมีกล้องด้วย นะครับวัยรุ่นศรีสะเกษนี่มีสเกิร์ต ลิ้นคาร์บอนนะครับลิ้นคาร์บอน ก็ลงตัวดีเหมือนกัน นะครับ เข้ากับหน้ามาเจตตี้เลยนะครับ ไม่ต้อง เยอะก็หล่อนะครับนี่ สวยไหมครับสวยไหม9 วาล์ว ครับ9 วาล์ว คันนี้ป้ายแดงนะครับรถ ตู้ทึบนะครับ ก็จะทำถุงลม เพื่อที่จะบรรทุกนะครับก็กำลังออกแบบอยู่ว่าจะ ทำยังไงได้บ้าง กำลังเขียนแบบอยู่ครับ ตู้ทึบหนัก หนักเลยทีเดียว นี่ไล่เช็คนะครับไล่เช็คอยู่ ครับ ใช้ประแจปอน เก็บงานนะครับเก็บงานอีกทีหนึ่ง นะครับเก็บงานเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง นะครับก็ เดี๋ยวจะเทสระบบให้ชมกัน นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะเทสให้ชมกัน นะครับนี่สั่งงานผ่าน โทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับนี่ digital control นะครับ กดปุ๊บนี่ ผมตั้งไว้แล้วนะครับเบอร์5กดเบอร์4มันจะขึ้นตรงนี้เบอร์4นะครับที่เราตั้งนะครับ นี่ ตั้งไว้เตี้ยเลย นะฮะ เบอร์4เดี๋ยวอาจจะต้องตั้งค่าให้เขาใหม่นะครับ เป็น control ระบบ ดิจิตอลนะครับแล้วก็สามารถ connect กับ โทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะครับ เบอร์1เตี้ยสุด ตัวเลขในนี้ก็วิ่งนะครับ จริงๆมัน ลงได้อีกนะแต่ว่าคันนี้ยางใหญ่ นะครับ แล้วก็ข้างหลังไม่ได้เว้าแชสซีก็จะตั้งให้มันใกล้เคียงกับข้างหลังพอนะครับไม่ต้องเอาลงเยอะนะครับ เพราะว่ามันจะ หน้าลงเยอะหลังลงน้อยก็จะแลดูหลอกๆกันนะครับ นี่ไม่ได้เว้าแชสซีนะครับ ไม่ได้เว้าแชสซีข้างหลังก็จะลงได้ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เพราะว่าเราไม่ได้เว้านะครับแต่ถ้าเว้าแชสซีมันก็ สามารถที่จะลงได้เยอะกว่านี้นะครับ ก็จะลงได้ ถ้าเว้านะ เนี่ยถึงแม็กเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้เว้านะครับ120นะครับอันนี้มีเบรกด้วยนะเนี่ย ถ้าเว้าลงได้อีกเยอะเลยนะครับ ถ้าเว้าในลงได้อีกเยอะเลยนะครับประมาณสัก2 นิ้วครึ่งเกือบ3 นิ้วประมาณ3 นิ้วโดยประมาณ นะครับ ดูการทำงานของถุงลม ข้างหลังบ้างนะครับ กดแยกก็ได้นะครับเนี่ยกดแยกปุ๊บ กดแยกก็ได้นะครับ แบบนี้ก็จะลงแบบนุ่มนวลเลย ครับ อาจจะ ไม่ได้ไป test วิ่งนะครับ เพราะว่าพี่เจ้าของรถมารับรถแล้วนะครับพี่แกจะรีบไป ศรีสะเกษนะครับ ก็ อาจจะต้องส่งรถเลย นะครับ เดี๋ยว มีคันไหนที่ทำอีกก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมกันใหม่ นะครับ ลำนี้ก็ ประมาณนี้ครับผมนะครับ9วาล์ว digital control นะครับถุงลมใหญ่สายไฮดรอลิก นะครับ เสร็จเรียบร้อยแบบไม่ผ่านะ แบบไม่ผ่าไม่เว้านะครับ ก็ได้ประมาณนี้ นะครับ นี่ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตงาน ให้ชมเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย